ทีนี้เราจะมาดูกันเรื่อง BALAC curriculum แล้วก็ courses สิ่งที่เราเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ ซึ่ง อ่ะ วิธีการเรียนก่อนละกัน classroom environment ของ BALAC เนี่ยก็จะเป็น lecture based ก็คือเราจะฟังอาจารย์ พูดบางวิชาเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์พูดจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็แบบจดอะไรเงี้ยมีอะไรก็ถามได้ตลอด ใช่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ discussion based อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ พี่คิดว่าดีมากๆเลยของแบบการเรียนคณะอินเตอร์ด้วยหรือการเรียน BALAC นั่นเองนะคะ เพราะว่า เราอะได้แชร์ประสบการณ์เยอะมาก หรือเราได้แชร์ความรู้ที่เรามีกับเพื่อนๆในห้องเยอะมาก ก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะ อาจารย์ก็จะแจก reading หรือว่า research paper มาให้เราอ่านก่อนที่เราเรียน ซึ่งเราเนี่ยก็ควรจะอ่านก่อนเรียนทุกครั้งอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็พอไปเข้าคลาสกันมันก็จะเป็นการแบบเราคิดเห็นยังไงกับหัวข้อนี้ที่อยู่ในบทความนี้ หรือเราเห็นต่างยังไงอะไรเงี้ย คือพูดได้หมดเลย แล้วก็สนุกมากๆ คือมันจะไม่ได้มีแค่พวก research paper นะคะ แต่ถ้าเกิดบางวิชาที่เราลงเนี่ยมันเป็นนิยายอย่างเงี้ย เราก็จะได้ discuss เรื่องนิยายกัน คือมันแบบสนุกมากๆ หรือหนังด้วย คือแบบ คือมันแบบสนุกอะพี่ชอบ discussion based part ของ BALAC มากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ BALAC เขาจะชอบนะคะ ก็คือมี group project เยอะ ซึ่ง group project เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้ เรียกว่าอะไร present เยอะนั่นเอง เราก็จะแบบ ได้ฝึกทักษะนี้ไปด้วยเลยเนาะ ส่วนต่อมานะคะก็คือวิธีการสอบของ BALAC เป็นยังไงบ้างอ่ะ ส่วนใหญ่แล้ว BALAC เนี่ยก็เป็นที่รู้กันเนาะว่าเขียน essay เยอะมาก ซึ่ง ก็เขียน essay เยอะจริงๆ <laughs> แล้วก็ แต่ว่าพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะแบบ ทำได้ขึ้นมาโดยตัวของมันเองคือพี่จะบอกเลยว่าตอนแรกอะพี่ก็มาจากโรงเรียนไทยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอปีหนึ่งเขาจะมีคลาส basic ให้เดี๋ยวจะไปเล่ากันในสไลด์ถัดไปเนาะ แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันเหมือนแบบ เราสนุกกับมันด้วยซ้ำกับการแบบเขียน essay หรืออะไรพวกนี้ คือเราจะเน้นเขียน essay ไม่ก็เป็น long answer ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้ค้นหาข้อมูลเองเยอะมากด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี speaking test แต่พี่คิดว่ามันจะไม่ใช่แนวแบบคณะวิทยาศาสตร์ที่เรียนกันคือแบบทำ lab แล้วไปเล่าให้อาจารย์ฟังอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เนาะอาจจะเป็นการแบบพูดคุยกับอาจารย์ในวิชาที่เป็น language courses ก็คือวิชาภาษาต่างประเทศที่เขาจะบังคับเราเรียนในปีที่1นะคะ โอเค ทีนี้ curriculum มันก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าใน การศึกษาปีที่1เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ เราไม่ได้เลือกเองมากเนาะ เราจะเป็นวิชาบังคับ เป็น introduction แล้วก็ fundamental courses คือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยเตรียมพร้อมไปเรียนในปีถัดๆไป และนอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีเรื่องของการเรียนภาษาที่3 ก็คือ Mandatory language courses แล้วก็จะมี six credits ก็คือแปลว่าน้องๆเนี่ยต้องเรียนเทอมที่ 1 เรียน 1 ตัว แล้วก็เทอมที่ 2 เรียนอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีวิชาที่เปิดแตกต่างกัน แล้วมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าคนโหวตภาษาไหนมากเท่าไหร่ อย่างเช่นปีพี่เนี่ยมันจะมีแค่Japanese Spanish Chinese แล้วก็ French ซึ่งพี่เนี่ยเลือก Spanish ไปเนาะ แต่ว่าบางปีเนี่ยเขาก็จะเปิด German บางทีเปิดอิตาเลียนก็มีเท่าที่จำได้นะ ก็คือแล้วแต่ว่าคนในคณะในปีของเราอะโหวตอะไรกันมากที่สุด โอเค แล้วก็กลับมาที่ Introduction and Mandatory Courses นะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือมันจะมีพวกหมวดหมู่นะคะ ก็คือพวกที่แบบทำให้เรามีพื้นฐานของ Cultural studies ก็จะมีวิชา Introduction to Cultural studies มันจะทำให้เรามีพื้นฐานของไปศึกษาของเรื่องแบบ pop culture ก็จะมีวิชาแบบหรือเรื่องของแบบการวิเคราะห์พวกแบบสื่อต่างๆอ่ะก็จะมีวิชาแบบ Introduction to Cultural Studies 2 ซึ่งแบบเป็นการต่อมาจาก Introduction to Cultural Studies 1 อีกที เออ อันนี้คือพี่ไม่ได้ใส่มาเนอะแต่เราสามารถไปดูได้ใน BALAC เว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูก็ได้เนาะ แล้วก็มันจะมีวิชาที่แบบฝึกให้เราได้อ่านหนังสือเยอะมาก ได้อ่านแบบพวกบทกลอนอะไรต่างๆ ก็คือ Introduction to Literary Studies แล้วก็อีกหมวดหนึ่งก็จะเป็นวิชาที่ฝึกให้เราคุ้นชินกับภาษาอังกฤษอะไรซึ่งมันจะมีวิชาเช่นแบบ reading fundamentals writing fundamentals critical reading something like that โอเค ต่อมานะคะเราก็จะมีวิชาแบบที่เป็นเรื่องของแบบระบบความคิด <laughs> คือจริงๆแล้ววิชาปีที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นวิชาที่ฝึกเราหมดเลย มันก็จะมีเรื่องที่แบบฝึกเรื่องระบบความคิดของเด็ก BALAC ด้วย ก็คือจะมีวิชาที่ชื่อว่าแบบ reasoning หรือว่า philosophy คือมันก็จะเป็นวิชาที่ค่อนข้างพื้นฐานนั่นแหละ แต่มันจะแบบพอเราโตขึ้นไปแล้วเราก็จะรู้ว่าเราใช้สิ่งที่ได้จากปีหนึ่งอะค่อนข้างเยอะนะแบบเรากลับมาดูได้ตลอดใช่ ก็อีกอย่างที่เป็นแนวประวัติศาสตร์ในปีหนึ่งเป็นพื้นฐานเลยนะคะ ก็คือเป็นวิชาแบบ Basic Thoughts of Asia เรียนเรื่องแบบศาสนาในเอเชีย วัฒนธรรมของแบบคนเอเชียอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันหนึงที่เลือกได้ก็คือ History of Western Idea เรียนเรื่องแบบแนวคิดของทางตะวันตก ซึ่งมันทำให้เราแบบมีพื้นฐานนั่นเอง คือมันเป็นแบบปีที่เราปูพื้นฐานอะต่อมานะคะพอเป็น ปี sophomore หรือว่าปี 2 แล้วเนี่ย เราก็จะได้เลือกวิชาที่เราอยากเรียนมากขึ้น เพราะว่าเราจะได้เลือกconcentration ด้วย concentration คืออะไรนะคะ ก็คือวิชาโท เขาใช้คำว่าวิชาโท ก็คือ minor แล้วคำว่าวิชาโทเนี่ยมีอะไรบ้าง คือเราจะเลือกได้ 3 อย่างนั่นเอง เรา can เลือก <laughs> you can select แบบ either language, media cultures or global cultures โอเค ก็คือถ้าเกิดเราเลือก language นะคะ ตอนปีหนึ่งเราเรียนภาษาไหนมา แล้วเราอยากจะแบบไปต่อด้านภาษาจังเลย แบบเราก็จะต้องเลือกโทภาษาไป แล้วก็เลือกภาษาที่เราเรียนตอนปีหนึ่ง เข้าใจไหม แล้วก็ต่อมาสิ่งที่เลือกได้นะคะ ก็คือ Media cultures Media cultures เนี่ย มันก็คือเป็นการที่เราเนี่ย ศึกษาเรื่องการวิเคราะห์ หรือว่าการแบบมองสื่อต่างๆ ผ่านเลนส์ของ Cultural studies นั่นเอง คือเราจะไม่ได้มองแบบว่ามันจะมีหลายๆคนนะบอกพี่ว่ามันจะเหมือนนิเทศ ซึ่งมันก็มีมุมที่เหมือนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะแบบอาจจะมีเรื่อง Cultural studies เข้ามามากกว่า คือเราจะไม่ได้เรียนเรื่องการแบบว่าเฮ้ยการถ่ายภาพเป็นยังไง การถ่ายภาพยนตร์เนี่ยต้องมีเทคนิคอะไรบ้าง อันนี้อาจจะไม่ใช่เนาะ แต่เราอาจจะมองว่าเวลาตากล้องเนี่ยเขาถ่ายด้วยมุมมองนี้ในหนังเรื่องนี้ เขาต้องการจะสื่อความหมายอะไร แล้วความหมายที่อยู่ในหนังต่างๆเนี่ยสามารถแบบ reflect ออกมาเป็นชีวิตจริงๆของมนุษย์ได้ยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าเราชอบอ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง ดูแบบดูละคร ดูแบบ K-pop อะไรเงี้ย เราก็อันนี้ก็คือเหมาะกับพวกเรานะ เพราะว่าเราสามารถแบบวิเคราะห์จากสิ่งที่เราชอบได้เลย ต่อมานะคะก็คือ global cultures ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหม่สำหรับบาลัค แต่ก็เป็นสิ่งที่พี่เลือก โอเค global cultures เนี่ยเป็นโทของพี่อุ้มนะคะ แล้วก็มันก็คือเป็นการที่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบคล้ายๆกับแบบหลายๆคนบอก <laughs> อีกแล้วว่ามันคล้ายกับ IR มากๆ หรือว่า International Relations ของ Political Science ของรัฐศาสตร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับพี่คนที่แบบเข้าไปเรียนแล้วอะมันคือเป็นอะไรที่แบบเป็นการ add ความเป็นมนุษย์ให้กับ field พวกนี้มากๆ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนแค่แบบเราจะสร้าง policies นี้ยังไง คือพี่ไม่ได้เรียนเรื่องแบบการแบบ policy making เลย การสร้างกฎหมายอะไรเงี้ย ไม่ แต่พี่จะเรียนเรื่องแบบมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เขาได้รับผลกระทบยังไงกับ policies ต่างๆ แล้วเราจะมีวิธีที่แบบช่วยเขาได้ยังไงบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่แบบเราต้องพัฒนาต่อไปในโลกอ่ะ ซึ่งมันก็เลยเป็นวิชาที่แบบพี่ชอบมาก เพราะว่ามันจะมีวิชาหนึ่งที่แบบบางทีอ่ะเราแค่เรียนเรื่องแบบการรักษาสิ่งแวดล้อมอ่ะ แต่มันมี part ที่เกี่ยวกับว่าแบบทำไมคนกลุ่มนี้ถึงได้เป็นแบบ ทำไมแบบคนแค่กลุ่มเดียวถึงได้เป็นแบบ representation ของแบบ environmental movement แต่ว่าทำไมเราไม่ไปสนใจแบบ แบบ indigenous people ที่เขาอยู่กับธรรมชาติ คือมันแบบ มันเป็นเรื่องที่แบบเพิ่มความเป็นมนุษย์ให้กับ field ต่างๆเยอะมาก พี่ก็เลยแบบค่อนข้างชอบ global cultures นะคะ ถึงมันจะแบบ รู้สึกว่ายาก <laughs> ที่สุด ใช่ แบบยากสำหรับพี่ แต่ก็แบบสนุกด้วย โอเค ถ้ามันไม่เข้าใจยังไงบอกได้นะ ต่อมานะคะก็คือ โอเค กลับมาที่ sophomore ก่อน ปี2 คือถึงเราจะได้เลือกแบบ language media หรือว่า global แล้วนะคะ แต่เราก็ยังมีวิชาที่ถือว่าเป็นพื้นฐานอยู่ ซึ่งมันก็เป็นวิชาที่พี่คิดว่า สำคัญจริงๆสำหรับการแบบไปเรียนในปี 3 ปี 4 ต่อไปเนาะ ซึ่งวิชาพื้นฐานเหล่านี้นะคะ ก็จะได้แก่พวกแบบ Introduction to Gender Studies ก็ชื่อภาษาไทยมันค่อนข้างแปลก ก็คือเรื่องน่าจะชื่อว่าปริทัศน์เพศศึกษา แต่ Gender Studies เนี่ยเรียนหลายเรื่องมาก เรียนทั้งเรื่องแบบ Media Representation ของแต่ละบุคคลที่มีเพศสภาพต่างออกไปอะไรประมาณนี้ คือ ก็เป็นวิชาที่สนุกอีกอันหนึ่งเลย นอกจากนี้ก็จะมีวิชาที่เราต้องเลือกเองกันไปต่อไป ซึ่ง พี่ใส่มาหรือเปล่านะ โอเค Some of my favorite courses มีอะไรบ้างนะคะ ก็อันนี้เป็นการเล่าสู่กันฟังเฉยๆเนาะ เผื่อน้องๆแบบไปเขียนใน SOP อะไรเงี้ยว่าแบบ if I get in what I would like to study มีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแบบ <laughs> ให้ไอเดียละกัน แล้วก็เป็นการเล่าวิชาที่พี่ชอบด้วยเนาะ ก็คืออันแรกก็คือ gender class and queering the media มันเป็นการที่เราแบบตีความสื่อในแบบที่แบบละเอียดมากขึ้น ก็คือมองสื่อในมุมมองของแบบเพศศึกษาด้วยว่าแบบ แบบคน LGBT เนี่ยเขาถูก represent ยังไง แล้วมี representation ไหนที่ดีขึ้นได้บ้างไหม หรือว่า อย่างเช่นแบบเราดูเรื่อง class ด้วยก็ได้ หรือว่าแบบ social position อะไรเงี้ย แบบทำไมโฆษณานี้ถึงแบบดูถูกคนที่อยู่ในแบบ poorer background คือเราสามารถวิเคราะห์ได้หมดเลย ต่อมา Thailand and the World เนี่ยพี่ก็ชอบเพราะว่าเรามองประเทศไทยในมุมที่แบบ คือเข้าใจประเทศไทยแบบลึกซึ้งมากขึ้นอ่ะ เหมือนเราจะเรียนเรื่องแบบประวัติศาสตร์ว่าทำไม ประเทศไทยถึงมาเป็นถึงทุกวันนี้ แต่มันจะไม่ใช่แบบประวัติศาสตร์ที่แบบขนาดนั้น แต่จะแบบเป็นการวิเคราะห์แบบมันจะได้วิเคราะห์พวกแบบ ทำไมประเทศไทยถึงต้องแบบ โปรโมทการท่องเที่ยวในวิธีแบบนี้ทำไม วัฒนธรรมแบบความสวยความงามของประเทศไทยถึงกลายมาเป็นแบบนี้ คือมันแบบหลากหลายมากๆ ซึ่งสิ่งที่พี่เขียน for final project ของวิชาเนี้ยค่ะ พี่เขียนเรื่องแบบ นางงามไทยกับแบบความหมายที่เขาสื่อออกไปในโลกอะซึ่งมันแบบ สำหรับพี่รู้สึกว่ามันน่าสนใจคือ เราการเรียนใน BALAC เนี่ยมันทำให้เราได้เอาสิ่งที่เราแบบชอบส่วนตัวอยู่แล้วอะมาเขียนเป็นอะไรที่แบบ academic แล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ย มันทำได้ มันแบบมี academic element in the thing we love มันก็เลยแบบสำหรับพี่ก็คือสนุกเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็น popular fiction อ่ะ popular fiction เนี่ยเป็นวิชาที่แบบพี่ชอบมาก ถึงมันจะแบบอ่านเยอะมาก แต่ก็คือ เราเนี่ยจะได้รับ แบบหนังสือเขาเรียกอะไร require reading จากอาจารย์ทุกอาทิตย์เลย และบางทีมันก็จะมาเป็นเล่มอย่างเงี้ย หรือบางทีจะมาเป็นแบบสั้นๆ แล้วแต่หมวดกันไปนะคะ แล้วก็ ซึ่งหนังสือพวกนี้จะอยู่ในแบบdifferent genre หมดเลย บางทีก็จะเป็น horror เป็นสืบสวน เป็น romance เป็นแบบ young adult อะไรเงี้ย แล้วในทุก week เราก็จะอ่านแล้วเราก็จะมาคุยกับเพื่อนในห้องว่าเรารู้สึกยังไง หรือในชีวิตจริงๆแล้วอะเราสามารถเห็น แบบสิ่งที่อยู่ในหนังสือในชีวิตจริงๆได้ไหมโอ้ สนุกอะ แล้วก็ต่อมา environmental humanities คือสิ่งที่พี่พูดไปเมื่อกี้แหละ คือเรื่องการเรียนเรื่องแบบ สิ่งแวดล้อม แต่ตอนแรกพี่ก็กลัวแบบเฮ้ยเราต้องไปเรียนวิทยาศาสตร์หรือเปล่า แต่จริงๆคือแบบไม่ใช่นะคะ คือเราจะไปเรียนเรื่องแบบ เออ มนุษย์มองธรรมชาติยังไง บาง คนบางกลุ่มก็มองแบบเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ คนบางกลุ่มก็มองว่าเราเหนือกว่าธรรมชาติ แล้วมันมีผลกับ แบบ environmental movement ในปัจจุบันยังไงบ้าง คือมันแบบเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วพี่ก็ไม่เคยคิดว่าแบบจะได้มาเรียนใน BALAC มันก็เหมือนกับที่แบบตอนพี่เข้ามาเนี่ยแรกๆพี่ก็คิดว่าเอ้ยมันก็คืออักษรแหละเรียนภาษาแค่แบบเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแต่จริงๆคือเราได้เรียนอะไรที่แบบหลากหลายสุดๆอ่ะเออพี่ก็เลยแบบ ชอบแล้วก็อยากแนะนำเนาะถ้าเราสนใจเรื่องแบบ social movement ต่างๆ BALAC ก็จะทำให้เราเป็นคนที่ เปิดโลกมากขึ้นนั่นเอง ต่อมานะคะก็คือ culture of the body เป็นสิ่งที่พี่เรียนปีนี้เลย ซึ่งมันคืออะไรอ่ะทุกคนก็อาจจะแบบทำไมต้องเรียนเรื่องร่างกายด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ว่า culture of the body ก็คือการมองร่างกายว่าเป็นแบบ site of struggle หรือว่ามองว่าเป็นแบบเป็นสิ่งที่ ต้องเจอกับความกดขี่จากแบบสังคมหรือว่าแบบ มันก็จะเรียนเรื่องที่บางทีเราไม่คิดว่าเราจะได้เรียนด้วยซ้ำอย่างเช่นแบบการมองว่าแบบ ตั้งคำถามกับตัวเองว่าแบบการศัลยกรรมหรือการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหมหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบสังคมแบบบังคับเราเออมันก็เป็นสิ่งแบบ เอ้ยเราก็แบบไม่เคยคิดเนาะอย่างเงี้ย น่าสนใจมากๆอันนี้คือสิ่งที่วิชาที่น่าสนใจที่พี่อยากแนะนำเนาะบางทีถ้าเกิดว่ามันอาจจะแบบค่อนข้าง abstract อะไรเงี้ยก็ อยากให้น้องๆลองไปลงเรียนกันใน BALAC โอเค ต่อมา